ผู้ชมไปดูนาทีก่อความไม่สงบในพื้นที่ตากใบกันหน่อยนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยจู่ๆเอาระเบิดแสวงเครื่องมาวางบริเวณหน้าร้านทองฮะหลังจากนั้นเนี่ยจุดระเบิดตุ้มขึ้นมาพยายามจะบุกเข้าไปปล้นร้านทองแต่ว่าระเบิดแสวงเครื่องที่เอามาใช้ในครั้งนี้เนี่ยมันทำงานไม่สมบูรณ์สุดท้ายไม่สามารถที่จะปล้นร้านทองได้ครับ โอ้ยนาทีนี้แหละครับคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดบริเวณตรงข้ามอาคารพาณิชย์ที่เป็นที่ตั้งของร้านทองแห่งนี้ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเลยถ้าเกิดดูเวลาจากกล้องวงจรปิดนี่ประมาณ 1:30 ใช่ไหมฮะอยู่กลางดึกแล้วเสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับร้านห้างทองแสงเจริญฮะเสียงปืนดังมาก่อนไอเสียงปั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 งก่อนนาทีระเบิดเนี่ยเป็นการยิงถล่มใส่จุดตรวจนะฮะเพื่อให้กำลังอีกชุดหนึ่งเนี่ยเอาระเบิดแสวงเครื่องไปวางบริเวณประตูร้านทองเหมือนเป็นการเบนความสนใจจากเจ้าหน้าที่เสียงปืนดังอีกจุดหนึ่งใช่ไหมฮะตำรวจกับเจ้าที่ที่ดูแลความสงบอยู่บริเวณนั้นก็ไปยังเสียงปืนที่มันมาปรากฏมีคนร้ายเอาระเบิดแสวงเครื่องมาวางหน้าร้านทองใส่ชุดดำๆเห็นไหมเนี่ยจุดนี้เลยครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ชุดที่ทำหน้าที่ ไปตรวจดูความเรียบร้อยเนี่ยถูกเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ต้องไปคอยคุ้มกันชุดที่ไปดูแลความไม่สงบอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับปรากฏว่า คนร้ายเนี่ยเอาระเบิดมีชุดที่เตรียมงัดประตูเข้าร้านทองกับชุดวางระเบิดเนี่ยทำงานเป็นขบวนการมากมันทำงานเป็นระบบคือวางเสร็จปุ๊บมันก็หลบออกไปแล้วพอระเบิดเสร็จปุ๊บก็เข้ามาตรวจสอบบริเวณร้านทองที่วางระเบิดแสวงเครื่องเอาไว้หลังระเบิดทำงานพยายามจะงัดบานประตูเลื่อนที่มันมีอยู่ทั้งหมด2ชั้นด้วยกัน
ค่ะ
ร้านเขาแน่นหนามากเลยนะฮะคือ2ชั้นระเบิดเนี่ยทำงานไม่สมบูรณ์ไม่สามารถจะระเบิดประตูร้านเข้าไปได้นะครับก็เลยไม่สามารถจะเข้าไปปล้นร้านทองครั้งนี้ได้ล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกสุภชัช ณ พัทลุงผู้กำกับสภ.ตากใบแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนปภ.กองกำกับการตำรวจภูธรนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุฮะเนี่ยลักษณะประตูคือเขามีด้านในเป็นเหล็กม้วนหนึ่งชั้นแล้วข้างนอกมีไอตัวประตูที่เป็นเหล็กเลื่อนซ้ายขวาเนี่ยอีก1ชั้นนะครับจุดนี้คือริมถนนเขตรอยต่อบ้านสริ่งหมู่1แล้วก็บ้านบคหมู่2ตำบลโคสิตอำเภอตากใบของจังหวัดนราธิวาสรวบรวมหลักฐานอย่างละเอียดเลยนะครับโดยเฉพาะวัตถุพยานที่ต้องเอาไป ตรวจคราบลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ DNA เพื่อจะเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือของกลุ่มคนร้ายในทำเนียบของคดีความมั่นคงที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมีฐานข้อมูลเอาไว้อยู่แล้วตอนนี้รอเอาไปตรวจสอบว่าตรงกันกับใครหรือว่าบุคคลที่เคยมีประวัติก่อเหตุมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยเชื่อก็คือเป็นการทำงานแบบวางแผนมาอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นขบวนการด้วยเพราะมันจะมีจุดอื่นๆที่คนร้ายเนี่ยไปวางระเบิดเอาไว้ก่อนจะมีพวกเสาไฟต่างๆเนี่ยพอระเบิดตุ้มปุ๊บเสาไฟเสียหายทั้งหมดเลยนะครับจุดประสงค์ของการไประเบิดเสาไฟจุดนั้นเนี่ยคือต้องการให้เจ้าหน้าที่เกิดความสับสนแล้วก็ย้ายกำลังไปรวมกันตรงจุดนั้นป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าสนับสนุนในจุดที่เตรียมจะปล้นร้านทองเป็นการดึงความสนใจแต่สุดท้ายปล้นไม่สำเร็จเนื่องจากว่าระเบิดทำงานไม่สมบูรณ์ประตูร้านทองก็เลยไม่ได้เสียหายถึงขั้นจะบุกเข้าไปได้ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับอิสราเอลปาเลสไตน์ฮามาสเลยนะ
คนละเรื่องเลย
อันนั้นอุดมการณ์ไม่เกี่ยวข้องเลยนี่โจรใต้ขนาดแท้ตั้งใจจะปล้นทองขนาดแท้ชัดเจนมากเหลือเกินจริงๆ
โอ้โหดู เสาไฟ
แต่บ้านเมืองพังเสียหายยับเยินเนี่ยเป็นเหตุร้ายๆเกิดขึ้นจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ